สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะไปตามล่าหาแมงกะพรุนนะคะ แมงกะพรุน ซึ่งนะคะ ปรๅยฟ้ๅยังเปิดแมงกะพรุนไม่ได้เลยนะคะ ดูที่มวลภาพเนาะ เรามาดูกัน ข้อมูลปลานะคะ สามอันแรกเนี่ย 3อันบนเนี่ยคือเปิดเต็มหมดแล้วนะคะ อันนี้เนาะ สัตว์น้ำชั้นเลิศเนี่ย ตรงเนี้ย ตัวอื่นมันคือคงยากนะคะ เพราะว่ามันจำกัดเวลาเนาะ แต่เหลือเนี่ย แมงกะพรุนเนี่ย แมงกะพรุนหยกเนี่ย ไม่จำกัดเวลานะคะ แล้วก็หาได้ที่เกาะบุปผานะคะ เลเวลตกปลา 24 ซึ่งเรายังเปิดไม่ได้เลยนะคะ ไปตกก็ไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้ก็ดองพลังงานไว้แล้วนะคะ ดองพลังงานไว้แล้ว เราจะไปตามล่าหาแมงกะพรุนกันนะคะ โอเค เราจะไปแบบเกาะอะไรนะตะกี้ เกาะนักผจญภัยหรือเปล่า จำไม่ได้ มึนตึบ เอาใหม่ ไปแมง เอา ไปเกาะบุปผานะ เกาะบุปผา โอเค เกาะบุปผา อันนี้นะ บุปผา แมงกะพรุนนะ มันบอกว่าได้ทุกสภาพอากาศเนาะ เราจะไปตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม แมงกะพรุนมันชอบน้ำเชี่ยวปะ น้ำแรงกระแสแรงปะ มันก็ไม่มีข้อมูลบอกเนาะ โอเค สุ่มไปตรงนี้แล้วกัน วาร์ปแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า ตรงนี้น่าจะตกไปได้ปะ ได้ปะ ตกปลาได้ปะ บุ๋ม อ๋อ ตกได้เหมือนกันนี่หว่า อึ๊บ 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 อ้าว ทำไมกลับขึ้นไปไม่ได้ ได้ปะ ลองก่อนนะคะ ใส่เหยื่อนิดนึงก่อน เผื่อได้เนาะ เอา10รอบไปก่อน โอเค มาลุ้นกันนะคะว่า ปรๅยฟ้ๅจะได้หรือเปล่าแมงกะพรุน เบ็ด ครั้งแรก 10เหยื่อ 1ใน10จะได้หรือเปล่า ยัง ถ้าไม่ตรงนี้ก็เดี๋ยวย้ายที่นะคะ ลองสัก10รอบก่อนพื้นที่นี้ แต่พลังงานเราจะถึงหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีเนาะ แมงกะพรุน แถวนี้มันถิ่นปักเป้าวะเนี่ย มันน่าจะเป็นถิ่นปักเป้า ไม่เจอแมงกะพรุนเลย เดี๋ยว5รอบพอ 5รอบพอ เก็บพลังงานไปที่อื่น นะ ได้ปลาลิ้นหมาด้วย อีกรอบหนึ่ง ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ เดี๋ยวเราย้ายที่ไปริมชายฝั่ง ริมชายฝั่งตรงไหนดี ตรงนี้เหรอ ไปตรงนี้ก่อน ทะลุไปเลย <laughs> หาที่แคบๆก่อน มันน่าจะอยู่อย่างนี้ป่ะ พลังงานเรามีจำกัดนะคะ งั้นต้องรีบหาแล้วแหละ ถิ่นปักเป้าอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ตกในรูนะคะ ตกปลาในรูในหลืบ อาจจะเจอของดีก็ได้ ยังไม่ได้ โอ้ ปักเป้าคลองทะเลแล้วมั้งเนี่ย เย็ดเค เราได้แล้วนะคะ แมงกะพรุนหยกตัวแรก เห็นไหมว่าในหลืบในซอกมักจะเจอของดีนะ โอเค พิกัดตรงไหนบอกเพื่อนๆก่อน ตรงนี้นะคะ จะได้แมงกะพรุนนะคะ เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือจะเป็นที่ดวงนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ พิกัดตรงนี้นะ พิกัดตรงนี้นะคะ โอเค เราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อ๋อ เอากดผิด ข้อมูลปลานะ เราเปิดได้แล้วนะคะ ตรงนี้แมงกะพรุน โอเค ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ปลาอื่นๆ คงต้องรอคลิปถัดไปเนาะ เพราะมันเป็นระยะเวลาจำกัดนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที แล้วก็18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีเนาะ มันต้องมีเวลานะคะ พวกนี้ ต้องมีเวลานะ เราถึงจะตกมาได้ อันนี้ก็อยากได้นะ เป่าฮื้อเนี่ยอยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอวันว่างๆนะ มีเวลาเดี๋ยวเรามาทำคลิปตกปลา ตามล่าปลาที่เราขาดกันดีกว่าเนาะ พวกนี้ปลาทองทั้งนั้นเลยนะคะ ยังอีกนาน โอเค ถือว่าครั้งนี้เราประสบความสำเร็จอะ ต่อให้อีก2อะ รู้แล้วนะตะกี้เราเกิดคอมโบประมาณ 12 คอมโบนะ ถ้าประมาณ 12 คอมโบนี่เราจะได้ของแปลกใหม่หรือเราจะได้ของดีนะ เดี๋ยวสังเกตคอมโบตรงนี้นะ 9 12พอ 12 เห็นไหม ได้แมงกะพรุนเลย อ่ะ อีกอันหนึ่งของดีมักอยู่ในหลืบในซอกนะคะทุกคน อย่ามองข้ามนะคะ รอบสุดท้าย สังเกตคอมโบนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้จะไม่ได้นะ จะไม่ได้นะ ปิงทะเลเราผ่านมาแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถือว่าเราหาแมงกะพรุนสำเร็จนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เราจะมาตามล่าหาปลาอะไรกันนะคะ รอติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย